ที่หา Fortuner มือ สอง ไว้ใช้งาน คลิปนี้มีรถราคาถูกเริ่มต้นแค่ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นสำหรับคันแรกนี้เลย เครื่องยนต์เบนซินปี ศูนย์ห้า นะครับ ติดแก๊สเรียบร้อย สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ใครหา Fortuner ตัวโฉมแรกอยู่ ห้ามพลาดคันนี้ ปรับสภาพแล้วเรียบร้อยพร้อมใช้นะครับ หรือถ้าใครที่กำลังมองหาตัวท็อปสุดในตารางนะครับ นี่เลยครับ Fortuner ที อาร์ ดี สองจุดแปด Sigma โฟร์ ปี สิบเก้า รถบ้านมือเดียว เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนสบายครับ เริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น หรือถ้าใครอยากได้ตัวรุ่น V นะ เราก็มีทั้งตัว สองจุดสี่ แล้วก็ สองจุดแปด นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนสบายๆครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น และคันนี้ครับ Isuzu Mu X บอกเลยว่าสต็อกเราเยอะและแน่นไม่แพ้ที่ไหนเลย ไมล์เริ่มต้น เจ็ดหมื่น โล ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นประมาณ หมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจรถครอบครัวคันไหนสะกิดทักทายยกหูโทรหาผมได้เลยเบอร์ติดต่อผมขึ้นให้แล้วอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ